โอ้โหครับแซงรถไถครับโอ้โหครับ
แรงได้ไหม
แซงรถไถครับโอ้โหแซงได้ไหมครับแซงได้ไหม
ยอดเลยอ้าวเหยียบเหยียบเหยียบ
แซงได้ไหมเอ้าลุ้นลุ้นครับลุ้นครับโอ้โห แซงได้แล้วครับโอ้เย้ดีใจ
เย้ แรงรถไถ เอาไปสุดยอด
แซงได้แล้วแซงรถไถครับ
วันไหน
ไม่ธรรมดาครับแซงรถไถได้ครับ เอามาแล้วครับถึงแล้ว นี่ นี่นายหน้าครับ
สวัสดีเพื่อนบ้าน
เซลครับอันนี้เซล
หนาใน
เซล
ได้นานาได้
เซลหมองลงเซลลงหินครับ
ผู้นี้ไปพุ่นเด้อ
บริเอิญบริเอิญบริเอิญหนานาย
สหกรณ์พุ่นน้ำพ่น
เด็กๆลบเป็นวะเนาะเด็กๆนี่เนาะ
บริเอิญนายหนาอันเอิญนายหนานี่มันหนาเกลียด ไอ้ว่าไอ้ว่าเซลบางทีมันยังไปดิวดี
คือยังงานขายรถนี่กิน
เออ
เขาบอกแก่กันเนี่ยกับเสียนิ่นเสียนิ่นไปรับลูกโรงเรียน
เออ เออ ต้องหันบ่
เนี่ย พากันไปเอา
ไปทางไหนบ้างหลงลงมาเนี่ย
อ๋อ พุ่นแล้วน้ำพ่นพุ่น ไปนี่ก็เลี้ยวขวาไปเส้นเขาห้องนี่แหละลัดพุ่น
น้ำพ่น อบตน้ำพ่น เสียนมาจากบ้านน้องเสียงซอยมานี่ดิเห็นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้
เขาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ย
เลี้ยวขวาวังสี่แยก
โอ้ย
ข้างหน้าเลี้ยวขวา
วันนี้เขาเลี้ยวขวาเนี่ย
อันนี้เขาเลี้ยวซ้ายตะบัด
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาก็เข้าไปในบ้านตัว ก็จะย่างรัดเราไปทาสี่แยก
โอ้ยสำแลนมาหับเจ้าเรือนว่างันเนี่ย
แม่น
โอ
สุดยอด้
ยสุดยอดเลยว่ะ
สุดยอด สุดยอดเลย
เอ้ ย
เอ้
สุดยอดเลย
สิบล้อออกมาทำมาสั่น
ไอ้รถพ่วงแลนมาหับพอท่านประธานเนี่ย
จม เล่นกัน ล่าง จมว่าผ่านพระแล้วมาประมาณเที่ยงเลยนะสิฮอดท่านหาอยู่
เออ
มองเทแล้ว
เที่ยวหนึ่งไปลงคนหน่อยดิ
ไอ้
ลงไว้หน้าบ้านผมไหม
แม่น
นี่เที่ยวที่สามเลยเนี่ย
แม่นเดี๋ยวไปลงพี่ เบิ่งเดาว่าพอดอก เท่นี่แหละ
มองได้ดังมองดังเขา
ป้าเขาเจ้าคือมาปลูกเขา ไว้หน้าปั๊มน้ำมันได้งามหมดเนี่ย
ในกรุงเทพ
นี่บอกอบต
พอสหกรณ์ อบตอยู่ใน
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งสถานที่
บ้านเฮา
ไปเซเว่บ้างด้วย
เท่นี่เลยบ่ เท่ใส่
ไปเซเวสถานที่เท
ตามรถ
ไปก็อ้อมเขาดีไง
ตามรถกระบะ
ใช่
อ้อมไป เฮ้ยแห้งดี แม่ยายบอกจำยายบอก
เรียกกวางคนแล้ว
ว่าเท่นี่กวางไว้
อะไรเลย
บอกไม่ให้ฉัน
เจ้าถามมัน
ไปใส่
ถามเจ้าของรถกัน ถามเจ้าของยาง ไปสงสัยเลย เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวนะ
อะไรก็มี
ก็เนาะอันเนาะ
ค่าหินและค่าเจ้าของ
ฮะ
ว้า ไปเที่ยวอยู่ที่สามเดือนต่ำรถกระบะ อ่ามาพญาล้าน
บรมเปีย
ไว้ลมก่อนที่เอารถไถมาดึงละ
ผมมาดึงหรอก
ว่าเพิ่นจะไปเที่ยวหินพุ่นอ่ะ
เทใส่เนี่ย
คุยวันเทศสิมาขอเทศอยู่ด้วย โอ้ได้อยู่ครับคุยยัง
อ๋อ
ไว้ ที่เดินอยู่ว่าหันอยู่ แล้วแต่สะดวกกูไปยัง
แล้วแต่ท่าน สิว่าเทใส่แล้วครับ
ช่วย
เจ้ากับพาไปตัวสิหูจักเด้อ หึ
ที่เขาที่อะไรบ้างที่ว่านั่น
มันสิไปได้บ่ล่ะ
จังหวะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สิได้ขับแทน เอลห้าเอลเท่าใดใส่
แต่กัน
ครับมันเทมึงหนีไหมเพิ่นก็ว่าเทมึงหนีรถว่ะ
สร้อยเข้ามาสร้อย สร้อยห้องสร้อยกระเจ้าเหมือนกัน ตรงไหนนั่นกัน
เขาบอกว่าเท
มาตั้งสามคนผู้ดอกมือนี้
เขาก็บอกว่าเทบ่ได้เดี๋ยวไปเทเดือนพุ่นก็แล้วแต่
มาตั้งสามคนผู้ดอก
ตัวง่ายก็ดอเนาะร่องกับเลขา
อืม
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิบ่คิดว่า <laughs> ตัวไงกันเนาะตอนนี้คนว่า
อ้าวตามความจริงนะเอาไปเบิ่งสถานการณ์แล้วมันบ่เป็นนาที มาเทน้ำเดือนว่าบางทีก็เทได้อยู่แม่นบ่
ได้
ว่ามองเป็นหยังมันคือต้องมาเทหม่องนี้
คือเทเพราะว่า ส่วนทางนี้ก็ได้ ลงมาทางกันเด้
โอ้ทางที่
แม่น
ให้มันไกลทางนี้
แม่น
อ๋อ
สต็อกไว้เราจังสิมาคนเอาที่หลัง
แม่น
สต็อกกับสต็อกมองที่เพิ่น
ล้านล้านเมื่อกี้ยังกวางเลยได้หลายพวงเลย
รถก็ลงเฮ็ดง่ายนะรถกันยามรถแมคโครมาลงก็ลงเฮ็ดง่าย
เพิ่นจะรถนั่นตักเด้
เอารถหยังตัก
รถยี่สมตักเด้
โอ้ เอารถไถสมน้อยตักบ่
แม่น
เพิ่นสิกาเอารถไถสมน้อยเป็นเป็นแนวมาตักใส่รถดำแม่นบ่
แม่น
รถดำกับรถดำเจ้า
แม่น
อ๋อ เจ้าส่งเองกินเองเลยตอนนี้ลูกพี่เจ้า
ไม่
แซ่บ
บ่ได้แล้ว
เจ้าส่งไว้แล้วแม่นงานเจ้า
เออ
ส่งไว้อย่างดีเลยแม่นบ่
ต้องไว้อย่างดี
อยู่พุ่นมันไกล เรียนมาไกลว่าดิ
แม่น
เจ้าเลยพามาดำนี่ส่งไว้ส่งไว้ใกล้ๆว่าดีแต่ว่า
แม่น ราคาเที่ยวกับซ้ำเก่าเนาะ
ค่าเดียว
ส่งไป
แม่นคือมาบนตำบลกับซ้ำเก่าเนาะ
โอ้
ซอยสอต่อแต่นี่ซอย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกปั๊บ
เอาจอดนี่ก่อนย่างลงไปเบิ่งก่อน
เบิ่งรถเด้อ
มีหมดมันไต่
ลงไปดูด้านล่างครับ
นี่เพิ่นเห็นไปเที่ยวอยู่เถียงนี้นี่
ใส่เพิ่นสิเทซื้อใดนี่
ว่าเฮาสิมีขาออกบ่น่ะขาเข้า
มันบ่มีแล้วนี่
ใส่บางเพิ่นสิเทใส่ใส่ซื้อใด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเบิ่งกัน
ไปเบิ่งดู
โดดขึ้นหลังรถ ไป ดีเรื่องไงหลัง แล้วคนนึงไปเลย
ไปเลย
ส่งไว้บ่ยาก
เขาได้อยู่แล้วบัดออก
บ่ได้แล้วหนูอยู่ครับดิ
ไปเงี้ย
บ่เทลงน้ำขางทางลงนี่เลย
อ่ะ
นี่ไหม
โอ้ยบอกว่าเที่ยเดือนพุ่น
เดินนั่นสวยงาม
ยันเขามาตักเอาบ่
เดี๋ยวก่อน
ยันเขาผัวมาตักเอาบ่
บ่แล้วเขายังบ่ได้แก่หลายตัว
เอา เดี๋ยวบ่ได้แก้หลายเดี๋ยวบ่ได้เงินหลายตัวเนาะ
ตักไปโหลดดิ
เมาเลยดิ
โอ้ย
ออกบ่ได้ออกบ่ได้
บ่ได้หรอก
ออกบ่ได้ดีแล้วที่บ่
ดี ซี ร้อยยี่ผู้ใดวะ ฮะ
ออกบ่ได้ดิ ชัวร์เลยออกบ่ได้
ลูกบ่เลย
มันก็กลับบ่ได้แล้วนี่
ออกบ่ได้
โอ้ยบ่ได้หรอกเนี่ยตัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันยังร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่ได้แล้ว
เอาอัน ตัวถอยหลังมาเทศนี่ไหม
โอ้
เทศต่ำได้นี่ เทศมันลงเลยกับเทศเนี่ย ง่าย
ขาลงเจ้ามัน มุมนั้นมันได้บ่
เอา
ได้อยู่
นี่เด้
ได้อยู่
ไป
เอาสิเฮาหนาลงมา
อืม
หนาลงมาก็มาเทปุ๊บแล้วก็ถอดแม่มันก็ถอดลูกมันออก
นั่น
ถอดลูกมันออกแล้วก็
มันอยู่ไกลความนั้นอีกมันเนาะ
ร้านร้านนั้นบ่ ร้านจอมัน
โอเคมันไก่ได้ที่ได้จ้างรถพวกนี้มาอย่างนี้มีเงินใส่จ้างมัน
โอ้ย
ไม่หินยังได้ติดหนี้อยู่นั่น
เราอุตส่าห์ส่งไว้อย่างดีไหม
อ่า
ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ตส่งไว้อย่างดีวะดิ
เดี๋ยวได้สิกินได้ส่งแล้วกัน้
โอ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าอัน
เนี่ยอยู่มันไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อระดับนี้เนาะเจ้าก็ถอยหลวดหลวดมาหลวดเนาะ
อ่อนได้บ่ อ่อนได้บ่เจ้า
ฮะ ที่เขารถออกนี่กันนั่นครับนี่ มาเอาเทดีเลย เอาใจตักง่ายๆ
ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ
ยังมาเทศนี่
ตัวเจ้าออกทั้งหมดเลยบ่
ทางคุณก็มี
มีหม้องออกอยู่บ่
แต่ว่ามันแล่นออกคนใดอยู่
ไว้บ่เนี่ย ฮะ
ออก
เดี๋ยวนี้เพิ่นขุด
พอ
ไปทางไหน
ทั่วแล้วมันออกบ่ได้เด้
พอแล้ว
ยับซ้ำนี่มาดิโอ้เอาเจียวเทใส่นี่เดี๋ยวพ่อ
นี่ล่ะบางคนฟังท้อเนี่ย
งานนี่ เทใส่แต่นี่เลย
เออดอกไปประมาณ
จักเม็ดก่อนอยู่นี่
หืม
จักเม็ด
เท่ากับแม่นนี่ล่ะ
อ่า
โอ้
แต่หินพวงหนึ่งแต่ว่าพอได้พวงหนึ่ง
อ่า อันซุ่มซุ่มเอาไปสต็อกไว้เฮียน ท่าน
อัน
เลขานั่นจะเอาไปใส่ไป
ที่เอาไปพุ่นจนทั้งพุ่นหมู่บ้านออกไปทั้งวัดพุ่น
อ๋อ เดี๋ยว มูนี่มาพี่
นี่มันนี่
ไปตันเอาลงมานี่ละ
เอาบ่พ่อก็ยังไม่สั่งอีกครับ
ไปโบกตัวเจ้าสิ
ไปไป
อันนั้น
สาวตั๋นแล้วไหวเก่งอยู่
แต่อันอยู่หันก็บ่ขับจักเที่ยอยู่
อย่าอาจสิเฮ็ดเอวอ่อนให้เบิ่ง
เดี๋ยววันสำไหนเที่ยวลากดินเลยวะ
เออ วันปันไดเดียว โอ้ยมันกว่างอยู่
ต้อยสอสอต้อยต้อยเสียเตี้ยแต่มันเล่นดินเลย
เอาปัญหาตอนนี้ก็คือว่า
เอานาหรือเอาดาก
เรา
เอาหนาวเลย
ต้องเอา ถ้าเอาหัวเข้ามา เวลาเราออกเราต้องถอยรถป่าออกไป ถ้าเอาหัวถ้าเอาก้นเข้ามา ตูดเข้ามาแล้วก็ มาเทแล้วก็เอาหัวออกไปเลยครับ แต่ว่า
เบิ่งมุมก่อน
ถ้าจะเอารถหนักลงมานี่ผมว่ามันเอายากเนาะ
หม้องเจิดหัวออกไปก็บ่มีเลย
อืม เอา ต้องอันนี้ถอยดากเข้ามานะมันสิเฮ็ดยาก
ต้องเบิ่งมุมมุมเจิดหัวออกมุมเปิดเปิดหัวนะ มุมเปิดเปิดหัวนะ นี่เลย เพราะว่าเพราะว่าถ้ากันล็อกล็อกเพราะว่ามันหางสิเจิด หางสิเจิดนั่นน่ะคือว่าระวังแค่ตัว
ตกลงเสียจังไดสิเอาถอยมันบ่ เอาสาวตั๋นจะโซโล่ฝีมือให้ดู ไหวคู่ไปเนี่ย <laughs> ก่อนสิขึ้นโซกก็ต้องไหวคู่ก่อนเอา นี่จะถอยครับเอาไอ้ไอ้อัด คนโบกรถเจ้า เตรียมพร้อม ตีเล่นไหนก่อนตีเล่นนี่วะ อยู่เล่นนี่ถอยเขานี่เห็นปะ
ได้ถ้าถอยบ่ได้จังนั้นจังเอาหน้าเขาถอยก่อน
เอาโอเคโอเคเอา ตามนั้น อืม เอาโจทย์มาแล้วครับโจทย์วันนี้ โอ้โชคดีรถไม่เยอะครับ โอ้ ถอยลงครับ ถ้าถอยไม่ได้ค่อยเอาหัวเข้าครับ <laughs>